ขยี้อนิเมะขอเสนอมหายุทธหยุดพิภพภาคที่หกสำนักเต๋าตอนที่สองร้อยสามสิบเก้า ลำแสงสีดำเนี่ยม้วนตัวจากเส้นขอบฟ้านั้นมาพร้อมกับไอสังหารที่น่ากลัวมาก ปรากฏตัวใกล้ๆกับบริเวณศิษย์สำนักเต่านั้น การปรากฏตัวของซากมารสองซากทำให้คนทั้งกลุ่มเนี่ยมองเห็นรูปลักษณ์ที่แท้จริงร่างซากมารนั้นแห้งกักราวกับว่าไม่มีความชื้นหลงเหลืออยู่ในร่างเลยแม้แต่นิดเดียว ดูแห้งเขียวเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกผิวหนังก็ดำเมี่ยมเหมือนจะหลอมสร้างมาจากเหล็กชั้นดี แต่ไอสังหารนั้นแผ่กระจายออกมารุนแรงมากแค่ดวงตาที่จ้องมองมานั้นจอมยุทธโบราณเหล่านี้ถูกไอปีศาจกัดกินจนกลายเป็นอสูรกายไปแล้ว ตัวของเขาเองก็มองซากมารที่มุ่งหน้ามาทางเขาด้วยดวงตามืดครึ้ม เขาชะเง้อตัวไปหาอิงเสี่ยวเสี่ยวและพูดว่าเราจะทำตามแผนที่วางเอาไว้ระวังตัวด้วย ตกลง พวกเจ้าก็ระวังตัวด้วยเหมือนกันนะ อิงเสี่ยวเสี่ยวพูดขึ้น รินตงเนี่ยไม่พูดอะไรเขาเพียงพลิกนิ้วทีหนึ่ง พลังแหลมคมของคลื่นหยวนบางอย่างก็พุ่งไปหาซากมารนั้นเมื่อซากมารถูกโจมตีซากมารก็เปล่งเสียงคำรามออกมาพร้อมกับพลังที่มากมายร่างเปลี่ยนไปลำแสงพุ่งเข้าหาพวกเขาทันที ไปกันเถิดพอซากมารพุ่งมาตัวหลินตงก็จับมืออิงห้วนๆและพุ่งออกไปทั้งคู่เปลี่ยนเป็นลำแสงสีรุ้งพุ่งไปอีกด้านหนึ่งเบื้องหลังซากมารซากหนึ่งเหาะตามออกไปพร้อมไอสังหารที่เข้มข้น ศิษย์สำนักเต๋าสร้างค่ายกล พอเห็นว่าหลินตงกับอิงห้วนๆนั้นล่อซากมารซากหนึ่งไปแล้ว ตัวอิงเซียวเซียว ก็เริ่มออกคำสั่งให้เหล่าบรรดาศิษย์สำนักเต๋านั้นเริ่มปลดปล่อยคลื่นหยวนออกมา สิบนาทีต่อมาลำแสงทั้งสองเนี่ยก็ผ่านท้องฟ้าขนาดใหญ่และล่อนลงบริเวณที่ราบแห่งหนึ่ง และเผชิญหน้ากับซากม้าที่อยู่ไม่ไกลนั้น ข้าจะซัดกับมันแล้ว เจ้าระวังตัวด้วย ตัวหลินตงก็เหลือบมองซากม้าที่อยู่ใกล้เนี่ยราวกับแมลงชอนชัยกระดูกก็จะเอนหัวมาเตือนกับหญิงสาวข้างกาย อิงห้วนๆก็พยักหน้าทำการนั่งขัดสมาธิมือขาวหยกก็โบกไปมาพินหงเพลิงสวรรค์ก็ปรากฏขึ้นคลื่นพลังก็เริ่มผูกไปออกมาเวลานั้นแม้แต่ตัวหลินตงยังไม่อาจละสายตาได้ หงฟ้าที่โบยบินออกมาจากพินนั้น ชัดเจนว่าอิงห้วนๆนั้นไม่ได้ละเลยการฝึกยุทธที่เกี่ยวกับพินหงเพลิงสวรรค์ช่วงนี้นางเปี่ยมทักษะและคุ้นเคยมันมากขึ้นเมื่อเทียบกับครั้งก่อน ตัวหลินตงก็ตั้งสติ จากนั้นเนี่ยเขาก็กำต้นไม้สีดำเอาไว้ ขณะเดียวกันแสงสีเขียวก็แผ่ออกมาจากแขนขาทันทีกลายเป็นแขนขามังกร ต่อหน้าสุรกายแบบนี้ตัวเขาไม่ประมาทแม้แต่น้อยใช้กำลังอย่างเต็มสูบ พอทางด้านหลินตงเนี่ยกลายร่างเป็นมังกรเรียบร้อยแสงสีดำก็พุ่งมาหาโดยไม่มีการเตือนกรงเล็บคมกริบเริ่มแผ่ออกมารังสีสีดำนั้นพุ่งไปที่อกของหลินตง เข่งจังหวะนั้นเนี่ยหลินตงก็ก้าวไปข้างหน้าปลดปล่อยคลื่นหยวนออกมา แขนมังกรที่กวัดแกว่งต้นไม้สีดำนั้นก็ฟาดใส่กรงเล็บแปลกประหลาดของซากมาร เสียงโลหะเนี่ยดังก้องออกมา และพลังนั้นก็แผ่กระจายออกมาจากจุดปะทะการเคลื่อนไหวทำให้พื้นดินเนี่ยยุบตัวลงไปรอยแตกขยายออกไปรอบทิศทาง คลื่นกระแทกนั้นกวาดไปทั่วตัวหลินตงก็ถอยไปหลายสิบก้าว แขนสองข้างเนี่ยเริ่มชาหัวใจเริ่มดิ่งแม้ว่าขุมพลังของซากมารจะลดลงเหลือกึ่งหนึ่ง แต่ร่างของมันกลับโหดเหี้ยมมากขึ้นภายใต้การกัดกร่อนของไอปีศาจ เส้นสายนั้นระโยงระยายกลายเป็นอาวุธถึงชีวิตและตอนนี้ตัวเขาเองต้องถอยแต่ซากมารเนี่ยไม่ปล่อยให้เขามีเวลาได้หายใจ ยังคงว่องไวราวกับคมมีดเล็งไปที่จุดตายรอบตัวของหลินตงทุกท่า ตอบสนองต่อการโจมตีดุดันนั้นอย่างไร้ท่วงท่าของซากมารทีแรกเขาเนี่ยไม่ได้ตื่นตระหนกแต่เมื่อเวลาผ่านไปเขาเริ่มเป็นฝ่ายเพียงพล้ำ ขณะตัวหลินตงกำลังเพียงพล้ำเสียงพิณดังกังวานเนี่ยราวกับเสียงร้อง คลื่นเสียงสีแดงยิ่งใหญ่ก็กวาดไปยังซากมารและกระแทกอย่างหนักหน่วงทำให้มันต้องถอยไปหลายก้าวคลื่นเสียงที่ปะทะกับซากมารหลอมแล้วหลอมละลายเป็นเส้นสายจำนวนนับไม่ถ้วนบุกโจมตีเข้าใส่ร่างของมัน และภายใต้การกัดกร่อนของคลื่นเสียงนั้นไอสังหารรอบร่างซากมารเริ่มอ่อนลงการโจมตีเริ่มช้าลงเมื่อเทียบกับความเกรี้ยวกราดก่อนหน้านี้ ตัวหลินตงก็ฉวยโอกาสช่วงนี้เนี่ยก้าวถอยหลังพร้อมกับแสงสีเขียวเปล่งประกายกลายเป็นเกล็ดมรกตบนแขนต้นไม้สีดำกลายเป็นแสงสีดำฟาดใส่ซากมารนั้น แรงฟาดรุนแรงเหวี่ยงใส่ซากมารกระเด็นไปด้านหลังพื้นดินเนี่ยเกิดร่องลึก หนังเหนียวจริงๆแม้จะฟาดซากมารได้ต้นไม้จนกระเด็นไปใบหน้าของตัวเขาเนี่ยยังมืดครึ้มการฟาดครั้งนี้เหมือนกับกำลังฟาดเหล็กที่แข็งทื่อที่ไม่เคยเจอมาก่อน แม้แต่ร่างของจอมยุทธระดับเนียนผาขั้นเก้ายังเทียบไม่ได้กับความอยู่ยงคงกระพันและความหนังเหนียวของซากมารนี้ เนตรอสูรเวิ้งว้างมองซากมารที่ยันตัวเนี่ยขึ้นมาจากผืนดินนั้นโดยไม่แสดงอาการดวงตาหลินตงก็เปลี่ยนเป็นคมกริบกระบวนท่าในมือเปลี่ยนไปดวงตาปีศาจที่อุบัติขึ้นระหว่างคิ้วนั้น ลำแสงทำลายล้างสีเทาเริ่มพุ่งออกมายิงเข้าที่ร่างของซากมารซากมารในกระเด็นไปไกลจากพื้นดินแต่ก่อนที่มันจะยันตัวได้ฝ่ามือยักษ์โบราณก็ฟาดลงมาอีกครั้งหนึ่ง ฝ่ามือกักฟ้าแห่งต้าหว่างพื้นดินในยุบตัวกลายเป็นหลุมขนาดยักษ์ซากมารถูกฝังลงไปแต่ดวงตาของหลินตงเนี่ยกลับไม่ได้ผ่อนคลายเพราะเขาสัมผัสได้ว่าซากมารนั้นไม่ได้รับความเสียหายมากนักจากการโจมตีของเขาสิ่งนี้เหมือนอสูรกายที่ฆ่าไม่ตาย ดินบนพื้นเนี่ยกระจายออกไปพร้อมกับร่างสีดำปีนขึ้นมาจากหลุม ดวงตาสีแดงลึกโหลนั้นสาดไอเย็นละเยือกใบหน้าของหลินตงเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีดำเมื่อจ้องมองซากมารนั้นจากนั้นเขาก็เบนสายตาไปที่แสงสีขาวเจิดจ้าในจุดดันเจียน ตรงนั้นดูเหมือนจะเป็นจุดอ่อนแต่ชั้นหนังสีดำแห้งกักปิดล้อมไม่ราวกับป้อมปราการที่ไม่สามารถทลายได้ ข้าโจมตีได้เมื่อมันบาดเจ็บหลังจากทำลายแนวป้องกันแล้ว แสงสายหนึ่งเนี่ยฉายขึ้น ควรควรสกัดมันไว้ชั่วครู่ได้ไหม ตัวหลินตงก็เงยหน้ามองอิงห้วนๆนั้น ได้อยู่แล้วแต่ได้แค่สั้นๆเท่านั้นนะอิงห้วนๆเนี่ยตอบทันที ตัวหลินตงก็ตั้งสติประกบท่ามือเข้าด้วยกันพร้อมกับรัศมีบางอย่างปรากฏกลายเป็นค่ายกล ซากมารคำรามอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับค่ายกลแสงที่ก่อตัวขึ้นบนฝ่ามือของหลินตงพริบตาร่างมันก็ทะยานมาหาหลินตง พอเห็นการเคลื่อนที่ของซากมารนั้นอิงฮวนๆก็กัดฟันเริ่มบรรเลงสายพิณอย่างรวดเร็วนิ้วยาวของนางเนี่ยเกิดเป็นภาพซ้อน สายพิณนั้นสั่นละลัวคลื่นแสงสีแดงเนี่ยก็ทะลุออกมาพันซากมารจนทั่วในพริบตา ทำนองสะกดปีศาจนิ้วของอิงฮวนๆเนี่ยหยุดค้างไปคลื่นแสงเสียงทำนองนับไม่ถ้วนก็กลายเป็นตวนทำนองเพลงลึกลับและแปลกประหลาดพันเข้ากับซากมารสะกดไว้ด้วยน้ำหนักและแรงเบาบาง โชคร้ายที่ผลการสะกดนี้อยู่ได้ไม่นานซากมารออกแรงดิ้นรนอย่างสุดกำลังตวนก็เริ่มแตกออกและกำลังจะสลายอยู่ใบหน้าอิงฮวนก็เริ่มซีดขาวเรื่อยๆแต่นางยังคงกัดฟันดื้อดึงไม่ยอมปล่อยมือจากสายพิณนั้นจนเลือดนั้นไหลลงมาจากปลายนิ้ว ลอยร้าวกระจายไปทั่วในที่สุดก็เริ่มสลายลงอย่างสมบูรณ์เสียงคางลึกบางอย่างดังออกมาจากลำคออิงฮวนๆพร้อมกับเลือดไหลออกจากปากตวนจองจำสลายดวงตาแดงฉานซากมารจับจ้องไปที่อิงฮวนๆทันใดนั้นมันเปลี่ยนเป้าหมายกลับพุ่งไปสังหารอิงฮวนๆแทน อิงฮวนๆก็จ้องมองซากมารที่พุ่งมานั้นใบหน้านางไม่รู้จะทำอะไร ตัวนางเตรียมตัวจะดีดสายพิณหงเพลิงสวรรค์อีกรอบหนึ่งแต่ขณะปลายนิ้วเนี่ยวางอยู่บนสายพิณนั้นกลับมีร่างคนผู้หนึ่งมายืนอยู่ต่อหน้านางสลายซะ ดวงตาหลินตงเยือกเย็นค่ายกลแสงบนฝ่ามือนั้นขยายขนาดราวห้าศอกและหมุนทวนเข็มนาฬิกา อึดใจรำแสงประหลาดเนี่ยที่อธิบายไม่ได้ก็ปะทุออกมาซัดเข้าที่จุดดันเจียนของซากมาร หลังจากที่ลำแสงพุ่งปะทะซากมารไปแล้วผิวสีดำเนี่ยก็เริ่มสลายไม่น่าเชื่อว่าประการป้องกันที่ก่อนหน้านี้ใช้ทุกวิชาก็ยังไม่สามารถทำลายได้แต่ตอนนี้กลับเริ่มถูกทำลายลงอย่างช้าๆพอเห็นแบบนั้นเนี่ยร่างหลินตงก็ไปปรากฏต่อหน้าซากมาร เขากระซวกแขนมังกรทะลุท้องของซากมารจากนั้นก็กระชากกลับด้วยความเร็วตอนนี้ในมือปรากฏลูกแสงสีขาวลูกหนึ่ง ลูกแก้วสำคัญหลุดออกมาจากร่าง แสงสีแดงในดวงตาซากมารก็หายไป พร้อมกับร่างนั้นล้มลงกับพื้น พอจัดการกับซากมารได้ ตัวหลินตงก็ถอนหายใจ เขาหันกลับมามองหญิงสาวผมหางม้า ยังคงมีรอยเลือดอยู่มุมปากนั้น เจ้าจำเป็นต้องฝืนตัวเองมากขนาดนี้ไหม แค่ร้องขอความช่วยเหลือจะตายหรือยังไงกัน หญิงสาวเนี่ยกลับเอามือเช็ดเลือด ตอนนี้นางดูอ่อนหวานและเงียบสงบผิดวิสัย เมื่อเทียบกับอาการล่าเริง นางกอดพินหงเพิงสวรรค์ไว้แน่น และพูดว่า อย่างน้อยเจ้าก็ไม่คิดว่าข้าเป็นตัวถ่วงก็แล้วกัน ข้างซากมานั้นชายหนุ่มที่เพิ่งต่อสู้อย่างดุเดือดถึงกับอึ้งกับสิ่งที่ตัวของหญิงสาวเนี่ยทำ ตัวอิงฮวนก็มองไปที่เหรียญตรงที่ตอนนี้อ้าปากค้าง รอยยิ้มเจ้าเล่ห์เนี่ยก็ปรากฏขึ้นและพูดว่า เฮ้ใบกินไปเลยหรือ ระวังหน่อยสิ ไอ้ผีดิบนี่อาจตื่นขึ้นมาอีกก็ได้นะ ตัวหลินตงเนี่ยก็ไม่รู้จะร้องไห้หรือหัวเราะกับคำพูดของนาง ข้าไม่เคยพูดว่าเจ้าเป็นตัวถ่วงเลย ยิ่งกว่านั้นเนี่ยข้าเนี่ยแหละที่จะกลายเป็นตัวถ่วงของเจ้าในอนาคตนี้แน่ เรื่องความลับของหุ่นห้วนนั้น เกี่ยวกับเรื่องที่นางเป็นผู้กลับชาติมาเกิด แม้ตัวเขาจะไม่มีความรู้มาก เขาก็บอกได้ว่าพลังของอิงหุ่นห้วนจะน่ากลัวไม่น้อยยามที่นางตื่นรู้ และเมื่อถึงตอนนั้นคงจะเป็นเรื่องที่เดาได้ยากว่าใครกันแน่ที่จะเป็นตัวถ่วงของกันและกัน อิงหุ่นห้วนเนี่ยถึงกับกระพริบตา แม้ไม่เข้าใจความหมายในคำพูดของหลินตง แต่นางยังคงยิ้ม ถ้าวันนั้นมาถึง เจ้าวางใจได้เลย ข้าจะไม่ตำหนิเจ้าที่รั้งข้าไว้ ข้าจะปกป้องเจ้าอย่างแน่นอน อิงหุ่นห้วนถึงกับหัวเราะออกมา แต่ท่าทางนางเนี่ยน่ารักมากเมื่อพูดประโยคนี้ นางจินตนาการถึงภาพหลินตงจอมพลัง ร้องขอความช่วยเหลือจากนาง มันคงเป็นภาพที่ตลกมาก ตัวหลินตงก็ทำอะไรไม่ได้ นอกจากไม่พูดเรื่องนี้ต่อ เขาเบนสายตาไปยังกลุ่มแสงนั้น แสงสีขาวให้ความรู้สึกอบอุ่น ลูกแก้วขนาดนิ้วหัวแม่มือนั้นกำลังหมุนวนอยู่ภายในพร้อมกับไอเซิ่งเฉียนที่กระจายออกมา ตัวเขาสัมผัสได้ถึงความปิติในพลังแห่งการกำเนิด เช่นเดียวกับชีวิตไร้จุดสิ้นสุด นี่ลูกแก้วกระดูกอาถรรพ์หรือเปล่านะ อิงห้วนๆเนี่ยพูดขึ้นมา ใช่แล้ว หลินตงก็ยิ้ม ครั้งนี้เขาโชคดีจริง ถ้าสำนักเจี้ยนไม่เข้ามาช่วยดึงซากมารออกไปสองตัวแล้วก็ ดูเหมือนว่าพวกเขาทั้งหมดคงต้องหนี การรับมือกับซากมารแบบนั้นมันกินแรงเกินไป และยิ่งมีสี่ตัวไม่ต้องพูดถึง เรียกว่าหายนะดีๆนั่นแหละ ศิษย์สำนักเจี้ยนเนี่ยจะรับมือกับซากมารที่ไล่ตามได้ไหมนะ ไม่ใช่สิ่งที่ตัวหลินตงจะใส่ใจด้วย แม้ตัวเขาจะไม่มีเจตนาร้ายกับอีกฝ่ายหนึ่ง แต่ตัวเขาก็ไม่คิดจะช่วยอีกฝ่ายแน่นอน หลังจากมองลูกแก้วกระดูกอาถรรพ์แล้ว จากนั้นก็เก็บไว้ในแหวน พร้อมกับกวาดมองซากมารที่กองอยู่กับพื้น เขาคิดครู่หนึ่งก่อนจะนั่งยองๆและยื่นนิ้วไปแตะ ซากศพทั้งหนักและเย็นละเยือกร่างนี้เห็นชัดว่าแข็งแกร่งอย่างน่าประหลาดใจ หลังจากเผชิญการกัดกร่อนของไอปีศาจความสามารถในการยืดหยุ่นสูงกว่ากระทั่งตัวหลินตงฝึกวิชามังกรมรกตเทวะเสียอีก ทำอะไรน่ะ อิงห้วนๆเนี่ยพอเห็นแบบนั้นก็ตกใจ ซากมารแข็งแกร่งจนน่ากลัว ถ้าทิ้งเอาไว้ที่นี่ไม่น่าเสียดายไปหน่อยหรือตัวหลินตงพูดขึ้น ซากมารเป็นที่นิยมชมชอบมากสำหรับพวกสำนักหวั่นคุย เพื่อพวกเขาเนี่ยจะได้ชำระให้กลายเป็นหุ่นเงาที่ทรงพลัง แต่เราไม่มีทักษะนั้น ยิ่งกว่านั้นซากมารยังมีเอกลักษณ์มาก เนื่องจากเต็มไปด้วยไอปีศาจในเขตยี่หมัว หากใครต้องการชำระก็จะทำให้ไอปีศาจเข้าสู่ร่างกายของคนผู้นั้น และจิตใจของเขาจะถูกกัดกร่อนไปด้วย อิงหุนหวนพูดขึ้น ชำระให้เป็นหุ่นเงา พอได้ยินแบบนี้ดวงตาหลินตงก็เป็นประกาย แม้เขาจะเคยมีหุ่นเงา แต่พวกมันเนี่ยก็ล้วนเป็นสิ่งประดิษฐ์สำเร็จรูปที่เขาได้มา ตัวเขาไม่มีความสามารถในการชำระหุ่นเงา แต่ถ้าเป็นเรื่องของการควบคุมซากมาร หนทางนี้อาจไม่เกินกำลังของเขาก็ได้ ถือว่าเป็นการเพิ่มพลังทางอ้อมกันแล้วกัน โอเคครับ เจอกันหน้าคลิปหน้า บ๊ายบายไปแล้วครับ